นั่งหน้าห้องหรือหลังห้อง
หลังห้องฮะ
คิดหัวข้อหรือตามน้ำ
ตามน้ำครับ
หาข้อมูลหรือ present
เอ่อ present ครับ
แอบกินขนมหรือแอบเล่นโทรศัพท์
แอบเล่นโทรศัพท์ฮะ
เข้าห้องเรียนหรือกิจกรรม
กิจกรรมครับ
เป็นเบื้องหน้าหรือเป็นเบื้องหลัง
เบื้องเบื้องหน้าครับ
ก็คือถ้าถ้าสมมติเอ่ออาจารย์เนี่ยมีให้แบบว่าเป็น เป็นบทบาทสมมุติเราจะขอเป็นคนแรกหรือเป็นคนสุดท้าย
เป็นคนสุดท้ายฮะ
โอเคก่อนสอบก็คือจะนอนก่อนอ่านหรือว่าอ่านก่อนนอน
นอนก่อนอ่านครับ
ก็คืออันนี้จะดักๆหน่อยลอกเพื่อนหรือว่าเพื่อนให้เพื่อนลอก
เออ ลอกเพื่อนเหรอเพื่อนลอกไม่ลอกนะทำเองฮะ
สุดท้ายแล้วก็คือถ่ายสไลด์หรือว่าเป็นคนจดเลคเชอร์
<laughs> ถ่ายสไลด์ครับยุคดิจิยุคดิจิตอลฮะ
ก็คือต้องยกขึ้นมาถ่าย
ก็คือถ่ายเลย ก็จริงๆค่อนข้างที่จะสนุกแล้วก็ครบรสหลายๆด้านครับจริงๆก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆในมหาลัยด้วยที่คอยช่วยเสมอครับ
ค่ะแล้วในเรื่องของเรียนแล้วก็กิจกรรมของเราภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะในการเรียน
เอ่อนะครับหนักครับค่อนข้างที่จะหนักเพราะว่าเราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยมันก็ค่อนข้างยอมรับเลยพูดตรงๆเลยก็คือมันหนักมากๆครับแต่ก็พยายามจะพยายามจะผ่านให้ได้พยายามจบให้ได้ครับ
เขาแบ่งการเรียนเป็นแบบวิชาการกับกิจกรรมเป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างตอนนี้ก็คือจะมีการถ่ายหนังไปด้วยมีการทำเกี่ยวกับ คอนเซปต์เอ่อการถ่ายการการถ่ายทำภาพยนตร์ไม่ว่าจะแบ่งงานกันเป็น casting หรือว่าเป็นแบบ เหมือนกับเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์แบบนี้ครับใช่
ภาพยนตร์เลยแล้วก็ตอนนี้คือตอนปีสองขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะเน้นหนักไปทางด้านไหนบ้าง
ใช่ครับ ตอนนี้น่าจะเป็นด้านวิชาการมากกว่าฮะเตรียมตัวสู่ปีสามที่จะเริ่มเป็นกระบวนการผลิตภาพยนตร์และที่เราจะทำได้ทำของจริงอะไรแบบนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นการทำ present อะไรต่างๆอันนี้ว่าผ่านหรือเปล่านี่ครับ
สนุกกับมันแค่ไหนคะตอนนี้การเรียน
สนุก เอ่อจริงๆก็ค่อนข้างที่จะสนุกด้วยแล้วก็เอ่อ ช้ำด้วยครับเพราะว่าเราก็ทำงานอยู่ในวงการด้วยแล้วก็เจอทั้งเรียนด้วยมันก็ค่อนข้างช้ำครับแต่ก็สนุกดีก็ถ้าเรียนรู้ไปเรื่อยก็อาจจะเก่งขึ้นก็ได้ครับ
ก็คือตอนนี้เราถ่ายซีรีส์แล้วก็แต่ว่าเราได้เรียนในเรื่องภาพยนตร์ความแตกต่างของมันแล้วก็ความเหมือนของมันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ จริงๆไม่ค่อยแตกต่างครับจริงๆเราเป็นเบื้องหน้าเราก็เหนื่อยอยู่แล้วมันเหนื่อยมันเหนื่อยคนละแบบครับอย่างเบื้องหน้ามันก็เหนื่อยในการแสดงอารมณ์ต่างๆความเครียดความกดดันแต่เบื้องหลังมันจะเหนื่อยเหนื่อยการทำงานมากกว่าเครียดกับ production อะไรแบบนี้ครับ ครับก็อยากจะฝากเพลงอาการงี้ด้วยนะครับกับพี่หมอฤทธิ์กับผมครับตั้งใจทำกันมากไงก็อยากจะฝากไว้ด้วยครับผลงานชิ้นนี้ภูมิใจมากๆครับสามารถไปดู เอ็ม วี ได้ใน เอ บี โอ Official นะครับแล้วก็สามารถไปดูทาง Music Streaming ทุกแพลตฟอร์มได้เลยครับตอนนี้